ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล เอ บี โอ ยี่สิบสอง ความจริงพิสูจน์แล้วในเมื่อใจไม่แข็งพอที่จะทำก็อย่าได้ริอาจประพฤติผิดศีลธรรมจรรยาไม่เช่นนั้นคนอื่นอาจไม่ทันว่ากล่าวอะไรตัวคุณก็แบไตออกมาเองเสียหมดแล้ว ตันหวายมองหลิวปิ่งซูที่เหงื่อไหลพรั่งพรูเป็นสายฝนจู่ๆก็รู้สึกตลกขบขันก่อนผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ตันหวายเอามือเท้าโต๊ะพลางแค่นหัวเราะ สาเหตุหลักตันหวายถามสายตาคมกริบตรึงอยู่ที่ใบหน้าของหลิวปิ่งซูราวกับนักล่าผู้กระหายเลือด หลิวปิ่งซูสูดลมหายใจลึกสองสามทีแล้วทรุดฮวบลงนั่งกับที่เหมือนเดิมแม้แต่น้ำบนโต๊ะก็ไม่แยแสอีกต่อไป เหตุผลตันหวายเอ่ยปากอีกครั้งไม่ยอมเลิกราง่ายๆหลิวปิ่งซูเอนหลังพิงพนักเก้าอี้พลางกับพริบตาปริบหัวเราะฝืดเฟื่อนออกมานายมีหลักฐานอะไรรัฐบาลไม่อนุญาตให้จำหน่ายยาคุมกำเนิดแก่โอเมก้าที่แต่งงานแล้ว วิธีการที่นายได้ยาคุมกำเนิดมาก็ผิดกฎหมายต่อให้เกิดปัญหาจริงแล้วจะทำอะไรได้ ตันหวายไม่กล่าวตอบสายตาที่จ้องมองหลิวปิ่งซูเต็มไปด้วยความสมเพชเวทนา ตันหวายปัดแขนเสื้อของตนเองเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วอย่างมากผมก็แค่ตกงานแต่คุณล่ะ หลิวปิ่งซูนิ่งอึ้งไปริมฝีปากเม้มแน่นเป็นเส้นตรง ตันหวายผลักประตูเปิดไม่มีอารมณ์แม้แต่จะเหลือบตามองหลิวปิ่งซูเดินออกจากห้องทำงานไปโดยไม่เหลียวหลังกลับมาอีก ปัดโทษไว้ท่านเจ้าของร่างไอ้หลิวปิ่งซูคนนี้มันหน้าด้านหน้าทนจริงๆเขากับเจ้าของร่างเดิมไม่ใช่ศัตรูกันไม่มีเหตุผลต้องทำร้ายเขาเบื้องหลังจะต้องมีคนอื่นแน่ตันหวายขบกราม ระบบไม่กล่าวอะไรอีกรู้สึกอัดอั้นตันใจ ตันหวายสัมผัสได้ถึงอารมณ์ขุ่นมัวของระบบจึงเบ้ปากกล่าวว่าไปตามละครของนายต่อเธอจะคิดฟุ้งซ่าน ตันหวายหยุดชะงักรีบหันขวับไปมองทางด้านข้างสายตาเขม็งจ้องชายเสื้อที่ฉลับผ่านหน้าไปสีหน้ามืดมนคลุมเครือ ท่านเจ้าของร่างท่านมองอะไรอยู่ ตันหวายขมวดคิ้วกล่าวพึมพำว่าเมื่อกี้คนคนนั้นคล้ายกับไช่ซือชิงมาก ถึงแม้ตันหวายจะไม่เคยพบไช่ซือชิงมาก่อนแต่เขาเคยเห็นภาพถ่ายของเขาไช่ซือชิงหน้าตาดีสู้เจ้าของร่างเดิมไม่ได้แต่กลับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ผู้คนจดจำได้ไม่ลืมตันหวายเองก็ความจำดีเช่นกัน ฉะนั้นจึงจำหน้าเขาได้อย่างแม่นยำ อาชีพของไช่ซือชิงเกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะโผล่มาที่นี่โดยไม่มีเหตุผลทำไมกัน เมื่อเดินถึงหน้าประตูเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนเดิมยังอยู่เวรเฝ้ายามตันไหวเดินไปอยู่ตรงหน้าเขาแล้วยื่นขวดน้ำให้เอ่ยถามขึ้นว่าวันนี้วันสุดสัปดาห์พวกคุณต้องอยู่เวรด้วยเหรอ เจ้าหน้าที่รับน้ำไว้พลางกล่าวขอบคุณอธิบายให้ตันไหวฟังว่าพวกเราเวียนกะหยุดวันนี้เป็นกะเข้างานของผู้อำนวยการหลิว เวียนกะหยุดตันไหวรีตาชี้ไปยังอาคารที่เขาเพิ่งเดินออกมาเมื่อครู่พลางถามทั้งอาคารนี้แค่พวกคุณสองคนมาทำงาน เจ้าหน้าที่พยักหน้ารับเพราะพูดไม่ค่อยเก่งจึงไม่ได้ต่อบทสนทนา สีหน้าของตันหวายเยือกเย็นลงราวกับว่าเขาค้นพบอะไรบางอย่าง ตันหวายยังไม่กลับบ้านแต่มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลของฮั่วหมิงฮั่วหมิงเพิ่งจะเสร็จจากการผ่าตัดเมื่อเทพบุตรผู้เหนื่อยล้าเห็นหน้าตันหวายก็เกิดอาการหงุดหงิด ตันหวายไม่ได้ใส่ใจท่าทีมึนตึงของเขาพลางอุ้มปิ่นโตในมือวิ่งปรี่เข้าไปล้วงเอาลูกอมเม็ดหนึ่งในกระเป๋าออกมาแกะห่อสองสามทีแล้วยัดใส่ปากของฮั่วหมิง ลูกอมค่อยๆละลายในปากของฮั่วหมิงพร้อมกับรสชาติหวานละมุนทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นมากแม้กระทั่งความเหนื่อยล้าจากการผ่าตัดก็บรรเทาลงไป ฮั่วหมิงเหลือบมองปิ่นโตในอ้อมแขนของตันหวายแล้วแค่นเสียงหืดเอาอะไรมาละนั่น เนื้อตุ๋นมะเขือเทศที่พี่ชอบกินที่สุดไงตันหวายประจบเอาใจอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ฮั่วหมิงพลันตัวแข็งทื่อสูดลมหายใจลึกสงบสติอารมณ์หากไม่ใช่เพราะอยู่ในโรงพยาบาลป่านนี้เขาคงอดรนทนไม่ไหวดึงหูตันหวายมาตวาดใส่แล้ว ฮั่วหมิงเยเว่ใครบอกนายว่าฉันชอบกินเนื้อตุ๋นมะเขือเทศที่สุดกันฮั่วหมิงแยกเขี้ยวใส่แยยิ้ม ช่อง Ma Fang Si เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล เอ บี โอ ยี่สิบสาม คำพูดของฮั่วหมิงเสมือนกระดิ่งเตือนภัยมากมายนับไม่ถ้วนสะท้อนกังวานอยู่ข้างหูของตันหวายพร่ำบอกไม่หยุดหย่อนว่าเขาประจบไม่รู้จักดูตามาตาเรือ บนโต๊ะทำงานของฮั่วหมิงจัดวางข้าวสวยสีขาวนวลกับซุปเนื้อตุ๋นกลิ่นหอมกรุ่นเย้ายวนให้ตันหวายกลืนน้ำลายลงคอหลายอึกใหญ่แทบอยากจะกินยกโต๊ะอย่างอดใจไม่ไหว อาหารที่ฮั่วหมิงเกลียดมากที่สุดคือมะเขือเทศ ส่วนอาหาร ที่ชอบมากที่สุดคือเนื้อออกวัวแต่หากนำอาหารสองชนิดนี้มาผสมรวมกันเป็นซุปนั่นหมายถึงคุณจบเห่แล้วฮั่วหมิงต้องคิดว่าคุณทำเสียของเปล่าแล้วจับหยิกให้ตายคามือ ตันหวายจำได้แค่มะเขือเทศกับเนื้อออกวัวนึกว่าฮั่วหมิงชอบกินทั้งสองอย่างก็เลยโทรสั่งให้ร้านอาหารบริการส่งตรงถึงที่ใครจะคิดว่าฮั่วหมิงโรคจิตขนาดนี้ตัวเองไม่กินแถมยังไม่ยอมให้เขากินด้วย ฮั่วหมิงแค่นเสียงหือเพราะทนสายตาววอนน่าสงสารของน้องชายตนไม่ไหวจึงดันชามซุปตรงหน้าส่งไปให้ตันหวาย นายมาทำอะไรอีก อย่าเรียบร้อยแล้ว ตันหวายซดซุปไปพลางส่ายศีรษะไปพลางถือโอกาสเล่าเรื่องที่ตนสงสัยว่าใช่ซือชิงกับหลิวปิ่งซูมีส่วนเกี่ยวข้องกันด้วยเสียเลย ฮั่วหมิงเบิกตาโตเจียงหลีมันซุกคนอื่นไว้นอกบ้านเหรอ ตันหวายนิ่งงันไปรู้สึกกระอักกระอ่วนใจไม่น้อยเขาลืมเสียสนิทว่าฮั่วหมิงยังไม่รู้เรื่องที่เจียงหลีก่อวีรกรรมไว้ เดิมทีอยากจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตันหวายรีบเบี่ยงประเด็นสนทนาใครจะรู้ว่าฮั่วหมิงกลับกัดไม่ปล่อยกดดันให้ตันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ตันหวายจนปัญญาได้แต่เล่าให้ฟังคร่าวๆ รอบหนึ่งก่อนพูดโน้มน้าวว่าพี่ห้ามทำอะไรบุ่มบ่ามเด็ดขาดจะหย่ากันอยู่แล้วลงไม้ลงมือก็เจ็บตัวเปล่าจริงไหม ตันหวายรู้ซึ้งถึงความอารมณ์ร้อนของฮั่วหมิงจากความทรงจำเจ้าของร่างเดิมเห็นฮั่วหมิงหมางเมินเจ้าของร่างเดิมอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดทั้งวันแต่ธาตุแท้กลับเป็นปีศาจคลั่งหวงน้องชายประเภทฉันรังแกได้คนเดียวคนอื่นไม่มีสิทธิ์แตะต้อง ตั้งแต่เด็กขอเพียงเจ้าของร่างเดิมถูกรังแกแม้แต่ปลายก้อยวันต่อมาไอ้คนที่รังแกก็เป็นอันต้องถูกวีรบุรุษนิรนามสั่งสอนสักยกตอนแรกเจ้าของร่างเดิมนึกว่าเจอเข้ากับจอมยุทธตอนหลังถึงรู้ว่าเป็นพี่ชายเลือดร้อนของเขาเอง ฮั่วหมิงสีหน้าทะมึงทึงเขากำหมัดแน่นจนกระดูกกลั่นเสียงดังตันไหวถึงกับอกสั่นขวัญหายไปชั่วครู่ ฮั่วหมิงตอบรับเสียงอ้อมแอมโดยไม่รู้ว่าฟังคำตักเตือนของตนบ้างหรือเปล่าถึงกระนั้นตันหวายก็ไม่กล้าจำจี้จำชัยกำปั้นนั่นราวกับบอกว่าถ้าเขาพูดอีกประโยคเดียวก็พร้อมจะประเคนหมัดเข้าที่หน้าเขาอย่างไรอย่างนั้น ตันหวายพูดคุยเรื่อยเปื่อยอีกสักพักแล้วขอตัวกลับกลับไปยังคอนโดเล็กๆของกงฉือกงฉือออกเดินทางเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ตันหวายคิดว่าหากไม่มีคนเฝ้าคงจะฝุ่นจับเขรอะแน่นอนจึงปรึกษากับกงฉือว่าจะเข้ามาอยู่ด้วย ตอนแรกกงฉือตะลึงไปชั่วครู่เมื่อรู้ว่าเขาอยากเข้ามาอยู่ด้วย จากนั้นก็ทำท่าดีอกดีใจเหมือนปลากระดี่ได้น้ำแม้กงฉือจะคิดเอาเองว่าตนเก็บอาการได้มิดชิดแต่ตันหวายยังคงมองออกอยู่ดี คิดถึงกงฉือแล้วตันหวายก็มีความสุขในบรรดาทั้งสี่โลกเขาล้วนจีบติดเทพบุตรในดวงใจนับว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงทีเดียวไว้รอกลับไปโลกแห่งความจริงแล้วเขาจะต้องตามจีบต่อให้ได้ ระบบบอกว่าในโลกเดียวกันไม่สามารถปรากฏเจ้าของร่างสองคนได้อีกอย่างพ่อเทพบุตรไม่มีความทรงจำอะไรเลยตันหวายจึงคิดว่าอาจจะเป็น เอ็น พี ซี แต่ว่า เอ็น พี ซี ก็ส่วน เอ็น พี ซี ขอแค่พวกเขาลงเอยกันด้วยดีก็พอแล้วเรื่องอื่นช่างมันปะไร คอนโดของกงฉือไม่ใหญ่โตแต่เวลาอยู่คนเดียวก็ออกจะโล่งโจ้งไปสักหน่อยตันหวายกินข้าวอิ่มแล้วไม่มีอะไรทำก็เลยตั้งใจจะเปิดดูรายการทีวี พอเปิดมาก็เจอช่องรายการข่าวคิดว่าคงเป็นช่องที่กงฉือเคยดูประจำหลังจากกดเปลี่ยนอีกหลายช่องจนไม่มีอะไรดูจริงๆตันหวายจึงค่อยย้อนกลับมาดูรายการข่าวไปพลางก่อน ทันทีที่เปลี่ยนช่องกลับมา ตันหวายก็พลันนิ่งอึ้งเมื่อเห็นตัวหนังสือบนหน้าจอใบหน้าเริ่มซีดเผือดจนน่ากลัว ช่อง Ma Fang Si เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล เอ บี โอ ยี่สิบสี่ ภายในเขตเล็กๆของเมืองซีผู้คนที่อยู่ในสภาพเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งนับไม่ถ้วนเดินร่อนเร่อยู่บนถนนทอดมองเส้นทางที่พังถล่มด้วยสีหน้าเลื่อนลอยไม่กล้าเชื่อว่าบ้านเรือนของตนกลับพังพินาศในเวลาเพียงชั่วพริบตา กงชือยืนอยู่ตรงมุมถนนบนท่อนแขนมีเลือดไหลซึมไม่ขาดสายเสื้อผ้าฉีกขาดยับเยินไม่พอใบหน้ายังเลอะเทอะเปรอะเปื้อนตลอดทั้งร่างหมดสภาพโดยสิ้นเชิง ศาสตราจารย์ยันไม้เท้าพยุงเดินเข้ามายื่นบุหรี่มวนหนึ่งส่งให้กงฉือ สูบสักหน่อยสิจะได้ผ่อนคลาย กงฉือเหลือบมองบุหรี่ในมือของศาสตราจารย์ยิ้มปฏิเสธอย่างสุภาพ ผมไม่สูบบุหรี่ครับ ศาสตราจารย์หัวร่อนร่วนพลางเก็บบุหรี่กลับมาก่อนหยิบไฟแช็กจากกระเป๋าออกมาจุดบุหรี่ให้ตนเองสูบพลางกล่าวพลางว่า พวกเราทุกคนดวงแข็งกันน่าดู ดวงแข็งจริงดังว่าเดิมทีพวกเขาวางแผนจะขับรถขึ้นเขาเพื่อเริ่มต้นสำรวจตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แต่ระหว่าง ทางรถมีปัญหานิดหน่อยทำให้ขับขึ้นไปไม่ไหวจึงต้องหาโรงแรมเล็กๆแถวนั้นหยุดพักผ่อนชั่วคราวและซ่อมแซมรถให้เรียบร้อย เมื่อสองชั่วโมงก่อนพวกเขายังนั่งทานอาหารอยู่ในร้านใกล้กับโรงแรมใครจะรู้ว่าพอทานไปได้ครึ่งมื้อโคมไฟบนหัวก็เริ่มงนเงียนไปมา ตอนนั้นพวกเขาตั้งสติได้ทันว่าเกิดแผ่นดินไหวจึงรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดอาการบาดเจ็บที่ขาของศาสตราจารย์เป็นเพราะสะดุดหกล้มขณะวิ่งหนี โชคดีที่ไม่ได้ขึ้นเขาศาสตราจารย์สูบบุหรี่แล้วเอ่ยขึ้นอีกครั้งบนเขาฉางเสวียเกิดหิมะถล่มฉันเพิ่งรู้ข่าวเมื่อกี้นี้เอง ตันหวายตกตะลึงเม้มปากไม่พูดอะไรสักคำระดับแผ่นดินไหวของที่นี่นับว่ารุนแรงไม่น้อยโอกาสเกิดหิมะถล่มก็มีสูงมากแม้จะคาดการเอาไว้แต่แรกแล้วทว่าบัดนี้กลับรู้สึกหนาวสถานไปทั้งร่าง แค่นิดเดียวเกือบไปอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเขาก็จะอันตรธานไปจากโลกนี้ตลอดกาลโอเมก้าของเขายังเฝ้ารอเขาอยู่แต่เขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเสียแล้ว ศาสตราจารย์สูบบุหรี่จนหมดมวนก่อนยันไม้เท้าเตรียมกลับศูนย์อพยพฉุกเฉินกงฉือตั้งใจจะประคองเขาเดินไปทว่าถูกปฏิเสธเสียก่อน แกจะมัวห่วงฉันทำไม ดูหน้าแกมอมขนาดนั้นยังไม่รีบไปล้างหน้าล้างตาอีก กงฉืออึ้งงันไปคลี่ยิ้มพลางชักมือกลับมา จากนั้นก็ชิงหิ้วปีกพาไปส่งศูนย์อพยพฉุกเฉินโดยไม่ยอมให้ปฏิเสธ เฮ้ยฉันว่าถ้าแกหาเมียแล้วตื้อหัวชนฝาอย่างนี้ แกคงมีเมียเป็นตัวเป็นตนไปนานแล้ว กงฉือไม่ต่อล้อต่อเถียงถึงอย่างไรตาแก่ขี้โมโหก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เจรจาด้วยเหตุผลได้ เนื่องจากแผ่นดินไหวสัญญาณของที่นี่จึงใช้การไม่ได้อย่างสิ้นเชิงแม้แต่จะโทรศัพท์แจ้งข่าวกงฉือก็ทำไม่ได้ หน่วยกู้ภัยต้องสามารถติดต่อภายนอกได้แน่นอนแต่พวกเขายุ่งอยู่กับการกู้ชีพกงฉือไม่อาจเข้าไปรบกวนพวกเขาเช่นกัน อับจนหนทางทำได้เพียงนั่งไม่เป็นสุขอยู่ในศูนย์อพยพฉุกเฉิน ตันหวายเพ่งมองจอโทรทัศน์เป็นเวลาห้านาทีเต็มห้านาทีผ่านไปเขาจึงค่อยได้สติกลับมาพลางเริ่มค้นหาตั๋วเครื่องบินไปยังเมืองซีทันทีทันใด เที่ยวบินทั้งหมดบนแอปซื้อตั๋วล้วนถูกยกเลิกตันหวายรู้สึกว่าตัวเองช่างโง่เง่าเสียจริงเมืองซีเกิดแผ่นดินไหวจะมีเครื่องบินเดินทางไปที่นั่นได้อย่างไรกันเล่า ตันหวายถูมืออย่างทำอะไรไม่ถูกก่อนจะสวมเสื้อคลุม สอดกุญแจรถใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไปข้างนอก ฮั่วหมิงเยเว่ ตันหวายชะงักงานไม่ง่ายเลยกว่าจะแยกแยะออกในตอนกลางคืนว่าคนที่เรียกเขาเป็นใครเจียงหลีเหมือนโดนคนต่อยมาหมัดหนักไม่เบาทีเดียวบนใบหน้ายังมีบาดแผลฟกช้ำอย่างชัดเจน เบือนสายตากลับมาอย่างเฉยเมยตันหวายไม่หยุดฝีเท้ามองข้ามตัวปัญหานี้ไปอย่างไม่ใยดี ฮั่วหมิงเยเว่เจียงหลียื่นมือไปขวางทางตันหวายเอาไว้คุณไม่คิดจะอธิบายอะไรเลยหรือไง ตันหวายเงยหน้าขึ้นน้ำเสียงเจือแววอ่อนระโหยโรยแรง ตอนนี้ผมติดธุระสำคัญมากตันหวายกล่าวคุณมีเรื่องอะไรไว้คุยตอนผมกลับมาได้ไหม เจียงหลีแววตาลึกล้ำจ้องมองตันหวายไม่พูดไม่จาแต่แสดงท่าทีชัดเจนว่าตันหวายต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่อง คนทั้งสองสบตากันเนิ่นนานตันหวายหมดความอดทนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดรำคาญคุณจะไม่หลีกไปจริงๆ เจียงหลีคุยกันให้รู้เรื่อง ได้ตันหวายเอาฝ่ามือถูกันแล้วเหวี่ยงหมัดต่อยเข้าที่หน้าของเจียงหลี พอเจียงหลีโดนต่อยจนมึนงงตันหวายก็ก้าวขึ้นรถโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงหลังจากขับรถออกไปได้หลายร้อยเมตร ตันหวายจึงค่อยโทรหาฮั่วหมิงให้เขามารับตัวเจียงหลีที่โดนต่อยสลบไป ช่อง Ma Fang Si เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล เอ บี โอ ยี่สิบห้า นายคิดจะหนีไปไหนอีกหาฮั่วหมิงแทบอยากจะยื่นมือทะลุจอโทรศัพท์ไปกระชากไอ้น้องชายเจ้าปัญหาปลายสายออกมาอัดสักป้าบ พอได้ยินเสียงรถเคลื่อนตัวจากปลายสายฮั่วหมิงก็ขมวดคิ้วนายจะไปไหนกันแน่ ถ้านายไม่ตอบเดี๋ยวฉันจะแจ้งความเลขทะเบียนรถนายมันตลอดทางนี่แหละ ตระกูลฮั่วรู้จักผู้คนมากหน้าหลายตาการตาหาใครสักคนย่อมเป็นเรื่องง่ายดายตันหวายรู้ว่าปิดบังต่อไปไม่ได้จึงเอ่ยขึ้นช้าๆผมจะไปเมืองซี ฮั่วหมิงเกือบจะลืมหายใจไปเฮือกหนึ่งเบื้องหน้าพร่าพรายด้วยจุดแสงวิบวับฮั่วหมิงผ่อนอารมณ์อยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวนายโง่หรือเปล่าฮั่วหมิงเยเว่ ตอนนี้ทางด่วนปิดไปแล้ว นายคิดว่านายจะขับฝ่าไปได้หรือไง ตันหวายตะลึงงันรีบเบี่ยงรถจอดข้างทางทันทีถือโทรศัพท์ค้างอย่างเหม่อลอยสักพักใหญ่ก่อนกล่าวเสียงสั่นเครือว่าพี่ช่วยผมหน่อยสิ ฮั่วหมิงใจอ่อนยวบในพริบตา เจ้าน้องชายของเขาไม่ได้พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงน่าเอ็นดูสงสารเช่นนี้มานานมากแล้ว นายอย่าเพิ่งใจร้อนฮั่วหมิงหยิบเสื้อสูทบนโซฟาแล้วเดินออกไปข้างนอกฉันจะไปดูไอ้งั่งจิงหลีนั่นก่อนนายอดทนรอฉันฟังที่ฉันบอกว่านายไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ ตันหวายรู้ดีว่าฮั่วหมิงพูดถูกทุกอย่างแต่เขาก็ยังวิตกกังวลภูเขาช้างเสวียเกิดหิมะถล่มนั่นมันหิมะถล่มเชียวนะใครจะรอดชีวิตจากหิมะถล่มได้กันตันหวายคิดฟุ้งซ่านไปชั่วขณะ ขับรถกลับมาบ้านอย่างสับสนงงวยฮั่วหมิงสั่งให้คนรับตัวเจียงหลีไปส่งเรียบร้อยแล้ว ฮั่วหมิงพูดอย่างรังเกียจฉันชกหน้ามันเองแหละ แน่จริงก็มาหาฉันสิว่ามาหานายทำบ้าอะไร ตันหวายยกยิ้มฝืดเฝื่อนไม่เอ่ยวาจาตอนนี้เขาไม่มีเวลาไปสนใจว่าเจียงหลีเป็นตายร้ายดีอย่างไรสมองเขาคิดถึงแต่เรื่องของกงฉือ ฮั่วหมิงตอนนี้ฉันยื่นเรื่องไปให้สายการบินในเครือแล้ว คงผ่านอนุมัติภายในสามวัน ตันหวายพูดไม่ออกรออีกสามวันก็ไม่ทันการแล้ว ท่านเจ้าของร่างท่านต้องการไปเยี่ยมชมร้านค้าสักหน่อยไหมระบบแจ้งเตือนด้วยความหวังดี ตันหวายแววตาเป็นประกาย เร่งรีบกล่าวทิ้งท้ายประโยคหนึ่งแล้ววิ่งเข้าห้องไปปล่อยให้ฮั่วหมิงงงเป็นไก่ตาแตกอยู่คนเดียว วิ่งเข้ามาถึงห้องภายในชั่วอึดใจตันหวายล็อกประตูห้องนอนแน่นหนารีบร้อนกล่าวว่าเปิดดูร้านค้า ระบบดึงหน้าจอเรืองแสงออกมาอย่างว่าง่ายตั้งวางไว้ในจิตสำนึกของตันหวาย ภายในร้านค้าวางขายสินค้าใหม่มากมายตันหวายปัดเลื่อนไปหลายหน้าอย่างใจร้อนก่อนชะงักการเคลื่อนไหวเมื่อมองเห็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายฉับพลัน สิ่งนี้ช่วยให้ผมไปอยู่ใกล้ตัวกงฉือได้ไหม ได้แน่นอนระบบกล่าวแต่ของชิ้นนี้ราคาสูงนิดหน่อยต้องการค่าประสบการณ์หนึ่งร้อยแปดสิบแต้ม เอามาเลยตันหวายตอบทันทีค่าประสบการณ์เทียบอะไรไม่ได้เลยกับชีวิตของกงฉือ ท่านเจ้าของร่างแลกซื้ออุปกรณ์เคลื่อนย้ายฉับพลันใช้จ่ายค่าประสบการณ์หนึ่งร้อยแปดสิบแต้มขณะนี้คงเหลือเจ็ดร้อยแต้มท่านเจ้าของร่างโปรดพยายามต่อไป ขอใช้งานเดี๋ยวนี้ ระบบไม่ตอบโต้เบื้องหน้าตันไหวมืดลงชั่ววูบหนึ่งก่อนจะพบว่าทิวทัศน์ตรงหน้าเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ท่ามกลางภูเขาหิมะอันขาวโพลนสุดลูกหลูลูกตา กงฉืออยู่ที่นี่ไหม ตัน หวายสูดหายใจลึกสองทีรู้สึกว่าตอนนี้หัวใจของตนกระสับกระส่ายยิ่งนัก ฮั่วหมิงเยเว่ ซุ้มเสียงไม่มั่นใจดังแว่วมาจากข้างหลังพอตันหวายได้ยินหัวใจก็หยุดเต้นไปชั่วขณะ ตันหวายหันขวับกลับมาจู่ๆก็ยกมือขึ้นปิดหน้าเอาไว้ไม่อยากให้เขามองเห็นสีหน้าของตนในตอนนี้ เมื่อสงบสติอารมณ์ลงได้บ้างตันหวายก็เม้มปากเดินเข้าไปใกล้กงฉือยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเขาด้วยใบหน้าเรียบเฉยไม่เอื้อนเอ่ยคำพูดใด จนกระทั่งตอนนี้กงฉือก็ยังไม่เชื่อว่าคนตรงหน้าคือตันหวายจริงๆพลางยกมือขึ้นหมายจะสัมผัสเขาทว่าตันหวายอยู่ห่างจากเขาพอสมควรเขาลุกขึ้นยืนไม่ไหวจึงเอื้อมไม่ถึง คุณมาได้อย่างไรกงฉือชะงักไปสักครู่ถามด้วยความฉงนคุณมาจากทางไหนกัน ก่อนที่เขาจะขึ้นเขาได้ข่าวว่ารถไฟความเร็วสูงของเมืองซีปิดบริการแล้วตกลงเขามาได้อย่างไรกันแน่หรือว่าจะหายตัวมา ตันหวายมองสำรวจกงฉืออย่างทีท่วนสายตาจับจ้องไปยังท่อนขาที่บาดเจ็บของเขาพลันรู้สึกปวดร้าวในหัวใจ